ต้นฉบับคลิปจากบากอนก็อตให้เสียงภาคไทยด้วย
คุณอันโด อีอย่าคิดว่ามันจะจบแค่นี้นะพวกแกต้องเจอนี่อะอะไรอะอุ๊ยหมากระตุดอ่ะจุ๊บแมงพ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 งนี่แกยังมีชีวิตอยู่เหรอโจโจ้
อ่าใช่แล้วล่ะ
เรือล่มแล้วยังรอดมาได้อีกนะและอีกคนสปีดวากอนล่ะ
ใช่ฉันนี่แหละ
พี่หนึ่งพี่รู้จักคนพวกนี้เหรอ
เรื่องนั้นนะช่างมันก่อนเถอะว่าแต่หาพวกเราเจอได้ยังไงล่ะเนี่ยพวกเราก็แค่มาฟาร์มเหมืองปกตินั่นแหละแต่บังเอิญได้ยินเสียงพวกนายสามคนกรีดร้องก็เลยมาดูนะเซ่
ยังไงก็ตามก็ขอบคุณมากที่ช่วยพวกเราเอาไว้ฉันชื่อคีระโยชิคังเงะยินดีที่ได้รู้จักกับพวกนายทั้งสองคนนะ
ฉันชื่อดิโอ
คนหนึ่งดีโอคนหนึ่งคีระอีกคนหนึ่งต้องชื่อหวานเย็นแน่เลย ถึงหัวฉันจะสีชมพูแต่ฉันไม่ได้ชื่อหวานเย็นเว้ยฉันชื่อพอพอพอไม่ต้องบอกก็ได้กูไม่อยากรู้ฉันชื่อสปีดวากอนและมีอีกเรื่องที่นายต้องรู้ฉันคือผู้ก่อตั้งมูลนิธิสปีดวากอนที่รวยที่สุดในโลก
ฉันชื่อโจนาธานโจสตาร์แต่ฉันมีเรื่องอยากถามหน่อยเมื่อกี้นี่น่ะนายอัญเชิญผีออกมาสู้เหรอ
ฮะผี
อ๋อนี่น่ะเหรอสิ่งนี้เรียกว่า Stand ยังไงล่ะ Stand งั้นเหรอ
Stand น่ะนะมีแต่ผู้ใช้ Stand เท่านั้นที่จะมองเห็นคนที่ไม่มีน่ะจะมองไม่เห็นหรอก
เดี๋ยวนะโจโจ้แกมองเห็น Stand ของพวกเรางั้นเหรอแสดงว่าแกเองก็มี Stand นี่
อ๋อ Stand เหรอเฮ้ยยาฉันเองก็ไม่ค่อยรู้จักมันเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่าบางครั้งที่ฉันใช้พลังฮาร์มอนมากๆมันจะโผล่ออกมาแบบนี้น่ะแต่ฉันไม่รู้หรอกว่ามันทำอะไรได้บ้างน่ะ
โห Stand นั่นเหมือนกับหลานของแกเลยนี่หว่า
โจเซฟนี่นายรู้จักหลานของฉันได้ยังไงน่ะนี่คุณเป็นปู่ของไอ้แก่ติงตองนั่นเหรอ
ใช่แต่เขาโดนแบนในเกมนี้ไปเรียบร้อยแล้วล่ะพวกเราก็มาเล่นเกมนี้ด้วยกันสามคนนั่นแหละ
และพวกเราก็มาที่เมืองนี้ตามปกติเพื่อหาเพชรแต่ว่าจู่ๆโจเซฟมันก็บอกว่าจะไปเดินสุ่มหาทำไมใช้พลังของฉันค้นหาเหมืองเพชรเอาเลย Hermit Purple นี่แน่เจอแล้ว <laughs> กูรวย
คุณถูกแบนเนื่องจาก hack map
Oh my god
แล้วก็เหลืออยู่สามคนเนี่ย
ไอพวกใช้โปรก็สมควรโดนแล้วล่ะ
อืมนึกแป๊บอ๋อตาแก่โจเซฟนั่นนึกออกแล้วเคยเจอตอนไปกินข้าวกับพี่สี่
ใช่แต่แกนั่นเดินเข้ามาแล้วก็ตะโกนในร้านว่ากูรวยแล้วมันก็เลี้ยงข้าวพวกเรา
แล้วได้จิกตังมันมาไหม
เรื่องแบบนั้นมันจะไปเหลือเหรอพี่หนึ่ง
แจ๋วแกไอ้พวกบ้าโจเซฟมันอุตส่าห์เลี้ยงข้าวพวกแกแล้วพวกแกตอบแทนมันด้วยการขโมยเงินมันเนี่ยนะ
ก็เพราะกูมันตัวโกง
เชี่ยกูลืม
เรื่องนั้นช่างมันเถอะน่าสปีดวากอนแค่เศษเงินอย่าไปคิดอะไรมากนะแต่พวกนายมาดันนี้ทั้งที่เวลต่ำๆเนี่ยนะ
งานนี้
ไหน
นี่ไม่รู้กันจริงๆเหรอว่าเกมนี้น่ะถ้าเกิดเลเวลไม่ถึงแล้วก็ลงดันไปก็ตายเปล่า
มาไม่จริง
มาไม่จริง
เฮ้ยแกจะหาว่าฉันอ่อนแออย่างนั้นเหรอเรียก Stand ของแกออกมาแล้วออกมาไฟกันตัวตัวเลยโจโจ้
ฉันไม่ต้องการ Stand นั่นหรอกเพราะฉันฝึกพลังคลื่นมนตราจนหยุดเวลาได้แล้วแบบนี้ไง The World
หืมอะอะไรกันอะ
เอาละยังมีใครอยากจะลองดีอีกไหม
ไหนมันหยุดเวลาได้ยังไงกัน
พี่พี่สี่เราทำไงกันดี
พลังคลื่นมนตรามันทำแบบนั้นได้ที่ไหน
เฮ้ย
ดะเดี๋ยวก่อนนะคุณโจนาธาน ในตอนนี้ทีมของพวกเรากำลังขาดสมาชิกอยู่ ถ้ายังไงพวกเราชวนพวกเขาสามคนมาร่วมปาร์ตี้ไหมล่ะ ไม่สปีดวากอนคุงเจ้าพวกนี้น่ะมันเชื่อใจไม่ได้ ถ้าร่วมมือกันมันต้องหักหลังเราแน่
ผมขอละถ้าจะจัดการกับ Ender Dragon ต้องมีพลังของพวกเขา
อะฮะ Ender Dragon ฮะ Ender เหรอ มันคืออะไรล่ะนั่น
มันเป็นเรื่องเล่าที่ยาวนานเมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว
ฉันและคุณโจนาธานได้พยายามพิชิตดันที่ยากที่สุดในเกมเกมนี้นั่นคือ End Realm และที่นั่นมันมี Ender Dragon อยู่
หนึ่งชั่วโมงมันนานตรงไหนวะ
แล้วพวกเราจะไปที่นั่นได้ยังไง
ถ้าเราจะไปที่นั่นเราต้องมี Eye of Ender ก่อน ซึ่ง Eye of Ender นั้นมันจะได้จากการ craft เท่านั้น ซึ่งเราสามารถหาวัตถุดิบได้จากโลกที่มีชื่อว่า Nether Realm แต่ทว่า Nether Realm นั้นก็ถือว่าเป็นที่ที่อันตรายที่สุดในเกมเกมนี้เช่นกัน นั่นแหละเรื่องทั้งหมด
แต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างที่พวกนายว่ามา monster ในนั้นมันต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆแล้วพวกนายจะจัดการกับมันได้ยังไงกันล่ะนั่น ด้วยพลังคลื่นมนตราของฉันยังไงล่ะ พลังคลื่นมนตราน่ะก็เปรียบเหมือนพลังงานของดวงอาทิตย์ ต่อให้ monster นั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามตราบใดที่มันยังแพ้แสงอาทิตย์ ฉันก็จัดการมันได้ภายในหมัดเดียว ว่าไงนะ ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่า แกไปปั๊มเวลกับพวก undead ได้ง่ายๆเลยนะสิ ใช่แล้วล่ะ
ไอ้พวกใช้โปร
เฮ้ย ไอคนที่หยุดเวลาแล้วฆ่ามอนได้นะไม่มีสิทธิ์พูด เฮ้เฮ้เฮ้ใจเย็นกันก่อนนะ พี่หนึ่งผมว่านี่เป็นโอกาสดีของเราแล้วนะ ถ้าได้คนพวกนี้เข้ามาในปาร์ตี้แล้วก็ อย่างน้อยพวกเราก็จะปลอดภัยมากขึ้น
แต่เราไม่รู้จักคนพวกนี้เลยนะพี่สอง เราจะไว้ใจเขาได้เหรอ
ไม่รู้หรอก แต่ถ้าเราอยากลุยดันที่ยากกว่านี้เราต้องมีพรรคพวก
พูดบ้าอะไรของแกน่ะน้องสี่ เราไม่ต้องการความช่วยเหลือจากมัน แกแค่ลุยดันระดับนรกมันจะยาก โอเคช่างหัวพี่หนึ่งผมขอร่วมตีด้วยครับ ชี้อะไรเนี่ย
คำเตือน ตอนนี้ dungeon นรกได้ถูกยึดโดยพวกฉันไว้เรียบร้อยแล้ว ใครก็ตามที่ไม่ใช่สมาชิกในปาร์ตี้แล้วคิดจะลงมาฟาร์มของในเหมืองนรกแล้วก็ พวกแกต้องจ่ายส่วยมาก่อน
โอ้โห แม่งยึด dungeon โจนาธานเขาขอร่วมตีด้วยคนสิเธอ